อ่ายินดีต้อนรับสู่ Minecraft สำหรับ Minecraft อีกรอบนึงฮะ วู้ ภาคนี้เรามา ตะลุย map นะฮะ อยากดูกัน โอ้อันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ทางไหนอ่ะ อ๋อลงมาฮะลงมา ว้าว วู้ ว้าว เฮ้เฮ้ เอ๊ะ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 โอ้ โอ้ โห ไปกันเลยฮะ คลิปนี้มันจะดาวมันจะมันจะยาวไหมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแลก อู้ เดี๋ยวคุณจะเพิ่ง รอหน่อยเด้ ได้อะไรอ่ะ เอามาขอหน่อยเด้ เอามาครับอ่าเอามา มันครับได้อะไรอ่ะ อ๋อสวิตช์อ๋อ อู้คุณไปทางนั้นเลย น้ำน้ำ น้ำ จะไปทางไหน จะไปทางไหน ไปทางนี้เหรอ ลงมาเลย โอ้ no โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเออลงไปก่อนลงไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่กลับมานี่ เดี๋ยวดิ อู้ ไดมอนด์สามอัน อู้ ลงไปเด้ เออก็คงไม่มี อู้ ตะลุยด่านนะฮากันนะฮะ ตรงอย่างเดียวฮะห้ามเลี้ยว ตรงอย่างเดียวห้ามเลี้ยว แล้วทางไหนเนี่ย ลึกลับจังอ่ะ อ๋อ โอ้ ไอ้เหี้ยลืม เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเอาสวิตช์ก่อน อ่ะ เอ๊ะ เอา ก็มากันเลยโอ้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 เพชร แม่ง สัตว์ ให้เราขอเสกเพชรกันแล้วกัน ฮ่าฮ่าเกียนด้วย ด้านนี้เราต้องทุบเอานะฮะ รอก่อนรอก่อน เราต้องทุบเอานะฮะ ถึงเป็นการเกียนที่ดีนะฮะ เร็วๆดีเนี่ยในการทุบประตูไอรอนเนี่ยใช้มือทุบ เนี่ยมันจะเสียข้อหนึ่งแม่งนานข้อสองแม่งไม่ได้ประตู ข้อสามชิบหายเลย ช้าด้วย เอาแล้วแล้วผมจะลงมาทำไมเนี่ย เฮ้ยแล้วผมจะขึ้นไปทำไม แปว ปุ๊บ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 อ้าอ้าอ้าโอ้ โอ้ มาแล้วมาแล้วใจเย็นๆ อ้าว เอา ของผมมาครับ นอนยังไม่ได้จากนั้นเราก็นอนก่อน อ้าวนอนเลยนอนเลย นอนสิ ฮู้ฮ่า อ่ะทุบดิ โอ้ยทำไมนานจัง ไอ้ไอ้บล็อกนรกเนี่ยมัน ไอ้แบ่งแบ่งกันคนละอันเดียว คนละอัน เฮ้ยมาเอามาเอาดิมาเอาดิ มาเนี่ย เดี๋ยวดูรอบๆเผื่อมีอะไรเดี๋ยวเอา ขึ้นไปเลย คุณขึ้นไปหรือยัง อ๋อ มาแน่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  มานี่ดิกลับไปไหนนะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้เราถึงแล้ว แล้วเราจะลงไปยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ทีพีมาดิ ไม่ใช่ เออ ทุบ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 เลย ทุบเลยเราเกรียน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ผิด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  ลงมาลงมา ผิดผิด ผิดศีลธรรม ฮัลโหล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผิดศีลธรรม ว้าว เอา อะไรครับ มาดิ เอาของมาให้หน่อย ได้อะไรมา กางเกง ไปเอาเสื้อไปเอาเสื้อ ไปเอาเสื้อไปเอาเสื้ออู้ โทษโทษ โอ้ ไปทางไหนต่อเอ้ย ทุบเลย เอาหลอกกันอีก เกียนเกียน โอ้ ทุบเอ๊ะข้างบนหัวนี่ออก เฮ้ย โอ้ แล้วที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ เอา เอ๊ะลองกลับกลับไปทางนั้นดิ เฮ้ยอย่ากลับมาไปเลย มาดิ มาสิ ไม่ใช่ผีนะมาดิ ง่ายๆเอง เดี๋ยวเก็บของให้ มาดิ โอ้ เอาเอา เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ เย้วูเอ้า รางวัลได้ redstone torch แค่นี้เองเหรอ แค่นี้เองเหรอ เนี่ย มันได้แค่นี้เอง เออ งั้นก็สำหรับทีนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ชิปชื่อ